มีคำอยู่สองคำนะครับที่พี่น้องที่มารู้จักพระเจ้าใหม่ๆนั้นบางทีมีความสับสนว่าคืออะไรกันแน่คำแรกคือคำว่ากลับใจใหม่ อีกคำก็คือคำว่าบังเกิดใหม่ แท้จริงสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับ การกลับใจใหม่นั้นหมายถึงการที่เรานั้นตัดสินใจหันหลังกลับให้จากความบาปนะครับ180 องศา และหันมาทางฝั่งของพระเจ้า เป็นการที่บอกว่าขอปฏิเสธ บาปแล้วก็ชีวิตเก่า เราต้องการที่เริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเจ้า ส่วนการบังเกิดใหม่นั้นเป็นประสบการณ์ที่พระเจ้าเป็นคนที่ให้กับเรานะครับทำให้ชีวิตของเรานั้นมีประสบการณ์ที่เหมือนมีชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นจากข้างในขึ้นมา ผมอยากจะขยายความตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับว่าเมื่อเราดูในพระคัมภีร์และตลอดชีวิตคริสเตียนเราจะเห็นถึงปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็คือพระเจ้านั้นคาดหวังให้มนุษย์ทำส่วนของตัวเองนั้น 100% และพระเจ้าจะทำส่วนพระเจ้า 100% อยู่เสมอ การกลับใจใหม่นั้นเป็นส่วนที่มนุษย์ต้องทำ 100% ส่วนการบังเกิดใหม่เป็นส่วนที่พระเจ้าจะทำให้ 100% ในวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของการบังเกิดใหม่ มีชายคนหนึ่งในพวกฟาริสีชื่อนิโคเดมัสเป็นขุนนางของพวกยิว ชายผู้นี้ได้มาหาพระเยซูในเวลากลางคืนทูลพระองค์ว่าท่าน อาจารย์เจ้าข้าพวกข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีผู้ใดกระทำหมายสำคัญซึ่งท่านได้กระทำนั้นได้นอกจากว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ นิโคเดมัสทูลพระองค์ว่าคนชราแล้วจะบังเกิดใหม่อย่างไรได้ จะเข้าในครรภ์มารดาครั้งที่สองและบังเกิดใหม่ได้หรือ พระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณ ผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ซึ่งบังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง และซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณ อย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่ ลมใคร่จะพัดไปข้างไหนก็พัดไปข้างนั้น และท่านได้ยินเสียงลมนั้น แต่ท่านไม่รู้ว่าลมมาจากไหน และไปที่ไหนคนที่บังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นทุกคน พระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ย เล่าให้เราฟังว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น คนหนึ่งที่อยู่ในพวกฟาริสี ฟาริสีคือใคร ฟาริสีคือนักการศาสนาของยิวในสมัยนั้นนะครับ เป็นชนชั้นสูงของสังคม แล้วก็เป็นคนที่รู้พระคัมภีร์ในเชิงความรู้อย่างมากมายนะครับ คนคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นฟาริสีนั้นชื่อนิโคเดมัส พระคัมภีร์เขียนบอกว่าเขาเป็นขุนนางของพวกยิว ชายผู้นี้ได้มาหาพระเยซูในเวลากลางคืนทำไมต้องมาในเวลากลางคืนนะครับ มีหลายสาเหตุที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตั้งแต่เขาเป็นคนชั้นสูง และมาหาพระเยซูที่เป็นคนธรรมดาสามัญในเวลานั้น อาจจะเป็นเพราะว่า พวกฟาริสีนั้นค่อนข้างจะมีประเด็นแล้วก็มีปัญหากับพระเยซูเขาอาจจะมีแรงกดดันจากเพื่อนๆ ก็เลยไม่อยากจะทำให้คนรู้ก็ได้ หรือเพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็น ผู้รู้เป็นกูรูนะครับเป็นนักการศาสนาที่โดยทฤษฎีแล้วต้องรู้พระคัมภีร์เยอะทำไมคนที่ดูเหมือนเป็น professor ในเวลานั้นจะมาหาพระเยซูที่ดูเหมือนเป็นคนธรรมดาธรรมดาจะโดยเหตุอะไรก็แล้วแต่ผู้ชายคนนี้นั้นได้มาหาพระเยซูเพราะคงอยากจะค้นพบ ว่าพระเยซูนั้นเป็นใครอยากจะไปเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากพระเยซูนะครับพระเยซูได้สอนหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ ประชาชนนั้นมีความสนใจเป็นอย่างมากพระเยซูจากการที่ดูเหมือนเป็นคนธรรมดาธรรมดานั้นกลับมีชื่อเสียงนะครับในวงกว้างในสังคมในเวลานั้นนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนิโคเดมัสได้มาหา พระเยซูเขาอาจจะมาอยากจะมาถามความรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้หลายอย่างแต่ว่าพระเยซูนั้นได้เป็นคนที่เปิดประเด็นในการที่คุยกับเขาในหัวข้อที่มีความสำคัญหลังจากที่ผู้ชายคนนี้นั้นเขาได้มาหาพระเยซูแล้วก็เริ่มต้นพูดสิ่งที่เขาสนใจ ผู้ชายคนนี้พูดในข้อที่2บอกว่าท่านอาจารย์เจ้าข้าพวกข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้าเพราะไม่มีผู้ใดกระทำหมายสำคัญซึ่งท่านได้กระทำนั้นได้นอกจากว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยผู้ชายคนนี้มาหาพระเยซูด้วยประเด็นหนึ่งแต่พระเยซูนั้นพูดในข้อที่3โดยการพูดในสิ่งที่เป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากจริงๆต่อเขาบอกว่าพระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ เขามาคุยในเรื่องอื่นแต่พระเยซูพูดถึงเรื่องของการบังเกิดใหม่นะครับบอกว่าผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้เป็นไปได้ว่า เขาในฐานะที่เป็นนักการศาสนาในฐานะที่เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้เยอะแยะเขาคงจะเป็นคนที่ยังไงก็คงจะได้ไปสวรรค์อยู่แล้วแต่ว่าพระเยซู พูดในสิ่งที่เกินความคิดความเข้าใจของคนที่คิดว่าความรู้ที่เขามีนั้นจะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้พระเยซูบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ใดไม่ได้ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้แปลว่าถ้าไม่บังเกิดใหม่จะไม่สามารถที่จะไปเห็นสวรรค์ที่พระเจ้านั้นได้เตรียมเอาไว้ นิโคเดมัส ทูลพระองค์ว่าคนชราแล้วจะบังเกิดใหม่อย่างไรได้จะเข้าในครรภ์มารดาครั้งที่สองและบังเกิดใหม่ได้หรือ นิโคเดมัสเมื่อได้ยินคำว่าบังเกิดใหม่นั้นเขาเกิดความงงว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรคนนั้นจะสามารถที่จะ ไปบังเกิดใหม่ไปเกิดอีกรอบหนึ่งหรือว่าอย่างไร นี่เป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจมากครับคนหลายคนในโลกนี้นั้นมีวิธีคิดมีแนวคิดมีปรัชญาความคิดในเรื่องของชีวิตหลังความตายแตกต่างกันไปบางคนคิดว่าหลังจากชีวิตนี้วิญญาณนั้นก็หายไปเลยนะครับบางคนคิดว่าไม่มีวิญญาณด้วยซ้ำบางคนคิดว่า มีวิญญาณแต่ว่าวิญญาณนั้นก็จะไปเกิดใหม่นะครับแล้วก็ไปเกิดใหม่แล้วก็ไปเกิดใหม่แล้วแท้จริงตกลงชีวิตหลังความตายนั้นเป็นอย่างไรพระเจ้าพระวจนะของพระองค์นั้นบอกความจริงเราว่าจริงๆแล้วจะมีชีวิตหลังความตายเกิดขึ้นสวรรค์นั้นมีจริงๆแต่ว่าเงื่อนไขในการที่จะเข้าสวรรค์นั้นจะต้องมีประสบการณ์บังเกิดใหม่ไม่ใช่ทุกคนนั้นจะมีประสบการณ์ในการบังเกิดใหม่มีบางคนที่มีประสบการณ์ในการบังเกิดใหม่และพวกเราทุกคนที่มารู้จักกับพระเจ้านั้นเราได้มีประสบการณ์บังเกิดใหม่นั้นเรียบร้อยแล้วพระเยซูนั้นได้ตอบกับนิโคเดมัสโดยการที่บอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ นิโคเดมัสเขาเมื่อได้ยินคำว่าบังเกิดใหม่เขาก็มีทฤษฎีของเขาเองเขาคิดว่าเอ๊ะคนชราแล้วจะบังเกิดใหม่อย่างไรจะเข้าในครรภ์มารดาครั้งที่สองบังเกิดใหม่ได้หรือบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะตายไปแล้วนั้นจะต้องไปเกิดใหม่หรือเป็นรูปแบบไหนนะครับก็มีความคิดแตกต่างนานากันไปแต่ว่าพระเยซูบอกว่าแท้จริงถ้าคนที่จะบังเกิดใหม่ต้องบังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณหมายความว่าอะไรครับบางคนนั้นมองคำว่าน้ำแล้วตีความคำว่าน้ำหมายถึงพระวจนะพระเจ้าหมายถึงความจริงนะครับแล้วก็เขียนว่าพระวิญญาณนั่นหมายว่าคนที่บังเกิดใหม่นั้นต้องเป็นประสบการณ์พิเศษที่มาจากที่พระเจ้าทำในชีวิตของเขาจริงๆในตอนเริ่มต้นผมบอกกับพี่น้องบอกว่า มีคำสองคำที่คล้ายกันคำหนึ่งคือกลับใจใหม่คำไหนนั้นอีกหนึ่งคำนั้นคือคำว่าบังเกิดใหม่กลับใจใหม่เป็นส่วนที่มนุษย์นั้นต้องทำส่วนเขา 100% คือเขาตระหนักถึงความผิดความบาปของเขาแล้วก็หันหลังกลับให้กับความบาปนั้นกลับใจใหม่จากความบาปหันมาหาพระเจ้าในขณะที่บังเกิดใหม่เป็นจุดที่พระเจ้าเป็นคนที่ทำเป็นประสบการณ์อัศจรรย์ที่มนุษย์ทำเองไม่ได้พระเจ้านั้นทำให้จิตวิญญาณของมนุษย์ซึ่งขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพราะความบาปซึ่งในภาษาทั่วไปในภาษาคริสเตียนเรียกว่าจิตวิญญาณของเขานั้นได้ตายไปทำให้จิตวิญญาณนั้นกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งการพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่ามนุษย์ที่เดินอยู่ ตามถนนหนทางเขาจะมีเฉพาะร่างกายจิตใจแล้วเขาไม่มีจิตวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณของเขานั้นมีแต่จิตวิญญาณนั้นขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพราะความบาปนั้นได้มากั้นและสิ่งนั้นเรียกว่าจิตวิญญาณของเขาได้ตายไปแต่เมื่อเรากลับใจใหม่จากบาปพระเยซูนั้นได้ยกโทษบาปของเราโดยโลหิตของพระองค์เมื่อบาปถูกยกขึ้นไปแล้วนะครับเมื่อบาปถูกยกออกไปแล้วพระเจ้านั้นให้มีประสบการณ์ที่คนคนนั้นนั้นจิตวิญญาณนั้นเหมือนกับ มีชีวิตที่จุติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้เขากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าประสบการณ์นี้แหละที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ของการบังเกิดใหม่ มนุษย์ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้มนุษย์ทำได้มากสุดคือเพียงแค่กลับใจใหม่ แต่ว่าความจริงที่มนุษย์นั้นได้เชื่อคือความจริงเรื่องพระเยซูและกลับใจใหม่นั้น และบวกกับพระวิญญาณโดยฤทธิ์เดชของพระองค์นั้นทำให้จิตวิญญาณนั้นกลับมามีชีวิตที่มาสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกหนึ่งครั้งประสบการณ์นี้คือประสบการณ์บังเกิดใหม่ที่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงและพระคัมภีร์กำลังบอกว่าจิตวิญญาณที่กลับมารู้จักกับพระเยซูและมีประสบการณ์บังเกิดใหม่นั่นแหละจะเป็นจิตวิญญาณที่ ในวันหนึ่งนั้นสามารถที่จะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้ในขณะที่จิตวิญญาณที่ไม่มีประสบการณ์บังเกิดใหม่แม้ว่ามนุษย์คนนั้นมีร่างกายมีจิตใจจิตวิญญาณแต่เป็นจิตวิญญาณที่ตายไปแล้วนั้นจิตวิญญาณของเขานั้นไม่สามารถที่จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าได้พระคัมภีร์นั้นได้พูดบอกว่าการที่เรานั้นหลังจากที่เรากลับใจใหม่ปุ๊บประสบการณ์บังเกิดใหม่จะเกิดตามมานี่เป็นประสบการณ์พิเศษที่ พระเจ้านั้นทรงโปรดประทานเอาไว้ให้กับเรานะครับพระคัมภีร์ในข้อ7บอกว่าอย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่ลมใคร่จะพัดไปข้างไหนก็พัดไปข้างนั้นและท่านได้ยินเสียงลมนั้นแต่ท่านไม่รู้ว่าลมมาจากไหนและไปที่ไหนคนที่บังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นทุกคนหมายความว่าอะไรครับหลังจากที่เรากลับใจใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะทำให้เราเกิดประสบการณ์บังเกิดใหม่คำว่าลมที่อยู่ในที่นี้หลายครั้งนั้นเป็นคำเปรียบเปรยที่หมายถึงพระวิญญาณของพระเจ้านั่นหมายว่าหลังจากที่เรากลับใจใหม่ในเวลาที่ใกล้เคียงนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เกิดประสบการณ์บังเกิดใหม่แต่ลมนั้นจะพัดไปทางไหนนั้นบางทีเราไม่รู้หมายความว่าเราไม่รู้จริงๆว่าจุดวินาทีไหนจริงๆที่ประสบการณ์บังเกิดใหม่นั้นเกิดขึ้นแต่มันจะเกิดขึ้นแน่นะครับบางทีเราเห็น เพื่อนๆของเรานะครับที่เราไปเล่าเรื่องพระเจ้าให้เขาฟังและถามว่าอยากรู้จักพระเยซูไหมอยากต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตไหมเขาบอกเขาอยากรู้จักพระเยซูเขาขอตัดสินใจหันหลังกลับให้กับความบาปขอต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาเป็นพระเจ้าส่วนตัวในชีวิตของเขาเขาได้กลับใจใหม่ แต่วินาทีของประสบการณ์บังเกิดใหม่คือตรงจุดไหนอยู่แถวๆนั้นแหละฮะบางทีเราไม่รู้จริงๆว่าคนคนนี้ที่เขาบอกเขาเชื่อพระเจ้าจุดที่เขาตัดสินใจเชื่อจริงๆมันคือโมเมนต์มันคือตรงจุดไหนกันแน่ แน่นอน การตัดสินใจเชื่อพระเจ้าการกลับใจใหม่เป็นเงื่อนไขของการบังเกิดใหม่ และถ้าเมื่อเขาตัดสินใจกลับใจและเชื่อพระเยซูนั้นประสบการณ์บังเกิดใหม่นั้นจะเกิดขึ้นในเวลาถัดมานั่นเองในเวลาที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นานอยากจะ บอกกับพี่น้องหลายคนที่มารู้จักพระเจ้านะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่น้องนั้นได้ตัดสินใจได้กลับใจใหม่ ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของพี่น้อง พี่น้องนั้นได้รู้จักพระเจ้าแล้วและพี่น้องจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแต่วันนี้พี่น้องจะได้รับรู้ว่าพี่น้องได้มีประสบการณ์บังเกิดใหม่เกิดขึ้นแล้วและประสบการณ์บังเกิดใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นแหละทำให้จิตวิญญาณพี่น้องนั้นกลับมามีชีวิตมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าสนทนากับพระองค์เดินกับพระองค์และจิตวิญญาณที่มีชีวิตนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ในวันหนึ่งนั้นพี่น้องจะสามารถที่จะเข้าไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าได้อยากจะให้พี่น้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับเพื่อพี่น้องรู้ว่าเรานั้นได้มีประสบการณ์บังเกิดใหม่แล้วแล้ววันหนึ่งนั้นเราจะได้พบกับพระองค์แน่ๆนะครับขอให้พระชนะในตอนนี้นั้นเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับพวกเราว่า หลังจากชีวิตนี้ไปเราจะสามารถที่จะพบกับพระองค์นะครับจะไม่มีชีวิตที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่หลังจากชีวิตนี้จะมีอีกชีวิตหนึ่งเราจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดนิรันดรครับขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับพี่น้องทุกคนนะครับ เอเมนเราอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ พวกเราทุกคนนั้นมีความมั่นใจในความรอดที่เกิดขึ้น ในวันที่เราต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราและเรารู้ว่าในวันนี้จิตวิญญาณเรานั้นได้กลับมามีชีวิตมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายครั้งเวลาที่เรานมัสการพระองค์เราสัมผัสถึงพระเจ้าในขณะที่หลายครั้งนั้นเรา พูดคุยกับพระเจ้าเราได้ยินเสียงพระเจ้าตอบกลับมาที่เราเราเห็นพระเจ้านั้นเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเราในขณะที่คนอีกมากมายหลายคนนั้นที่เวลาที่เขาได้ยินการนมัสการสำหรับเขาคือการเพียงแค่การได้ฟังเพลงคริสเตียนที่มีความไพเราะเท่านั้นแต่ไม่มีมิติของการที่สัมผัสหรือสัมพันธ์กับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยที่เราจะเห็นถึง ประสบการณ์ใหม่นี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นในชีวิตของเราเราจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่เราพบกับพระเยซูอีกครั้งหนึ่งโดยฐานกับพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน